ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย MSS Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์ตอนต่อไปครับคราวนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับดิจิตอลวอลเล็ตหรือว่าเงิน10,000 บาทครับแหมหลายๆคนรอครับไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ คิดว่ามันจะมีการแจกกันได้ไหมครับหมื่นแล้วคุ้มไหมที่จะไปกู้มา500,000 ล้านเพื่อมาแจกกระจายไปทั่วอย่างเงี้ย
ผม จากผมนะฮะผมเป็นเกษตรแล้วก็สืบข่าวมาบ้างอะไรมาบ้างนะ ผมว่าไม่ได้หรอก1,000 บาทให้มันได้เสียก่อนไม่ได้หรอกครับ
1,000 บาทอะไรอาจารย์
ดีดีไม่ดีฮะมันมีการสลักหลังกัน
อืม
คุณจะเป็นนายกต่อไปก็ไม่รู้ถ้าไม่ได้เป็นนายก
อืม
ก็ล้มเลิก
ล้มเลิก
เพราะว่า คนนี้เขาเป็นผู้ก่อตั้ง
ใช่
หรือเป็นผู้คิด
ใช่
ที่ทำมา
ใช่
ก็หลอกให้เขาเลือกตั้งมาแล้วอะไรก็ใช่ไหมฮะ
<laughs> ฮะ
อ่ะเขา บางทีอ่ะ ดูให้ดีอ่ะจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมนายกเนี่ย
มันต้องมีอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้อยู่ว่านายกจะไม่รอดใช่ไหมสมมุติเป็นผมนะไม่ใช่เป็นพวกเขานะ
จ้ะ ฮะ ฮะ
เป็นผมเนี่ยผมก็จะตั้งออกมาแบบว่าให้ใครให้มันเต็มที่ไปเลยเฮ้ยมาสมัครกันเลยเฮ้ยมาแน่แล้วทำแล้วผมทำแล้วแต่พอนายกพอถึงเวลานายกไม่อยู่ออกไปนะฮะทำไม่ได้ก็ยกให้รัฐบาลใหม่ทำซึ่งรัฐบาลใหม่เขาก็ไม่ใช่พรรคเราแล้วพอปรากฏว่าเขาทำเขาก็ไม่รับสิเขาไม่เอาพอไม่เอาปั๊บกันนี่ไงเห็นไหมผมเนี่ยตั้งใจจริงขนาดมาลงทะเบียนกันหมดแล้วเนี่ยผมจะให้นะแต่แหมนายกถูกหลุดรัฐบาลใหม่เขาไม่เอาแล้วจะมาโทษผมได้ไง
เอาอย่างนี้ฮะ ลุงเกษตรที่ผมเสพจากข่าวผมก็ไม่ใช่เกษตรกรที่เขาเรียกมีหัวไว้ใส่หมวก
คือข่าวที่ว่าเสพเนี่ยหมายความว่าคนมันมาพูดแล้วมันก็เดินไป
นะฮะ
เราไม่รู้ว่ามันใครหรอกมันเดินไปแล้ว
เอาแค่ เขาเรียกอะไรร่วมรัฐบาล
ครับ
ไม่ยกมือให้เขาก็กลัวโดนล่างแห่ไปด้วยอะไรไปด้วยเพราะว่า
ใช่สิ
มันผิด
ผิดกฎหมายหลายอย่าง
มัน ผิดกฎหมายหลายตัวหลายอย่างมันผิดเอ้า ต้องอะไรที่จะว่าแจกเมษาไม่ใช่เหรอเมษาพฤษภา
เลื่อนมาแล้ว
แล้ว นี่มากี่เดือนแล้ว
เลื่อนมาแล้วไปเป็นปลายปีปลายอะไรไป
แล้วเดี๋ยวเลื่อนไปอีกแล้ว มันเหมือนพูดลมๆแรงๆอ่ะ
อาจารย์ว่าแจกไหม
ไม่ได้แจก
บางคนนั้นมานินทาว่าร้ายเขามานินทาว่าร้ายเขาว่าไม่ได้คิดจะแจกแต่ต้นหรอกมันเป็นนโยบายที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นคะแนนเสียงตอนนั้น
ไม่ได้แจก ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าต่อมามันซวยแล้วทีมันไม่ยอมหยุดมันจะเอากันจริงๆแล้วต้องหาวิธีทำเป็นให้มันเลี่ยงพูดไปอะไรกันแต่เขาว่างั้นนะไอ้พวกคนพูดมันพูดแล้วมันก็เดินไปแล้วกำลังจะตามถามว่าอะไรมันไปแล้วไม่รู้ใครเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยผมฟังมาที่มันพูดเนี่ยมันบอกว่า ต่อไปก็คือว่าหาเรื่องไม่ต้องแจก เช่นตั้งใจจริงอยากแจกแต่คนอื่นเขาไม่เอาด้วยก็เลยแหมเห็นไหมเนี่ยอดเลยอดแจกเสียใจจัง
เอาอย่างเงี้ยนะ รัฐบาลเนี้ยนะ อ่านสามก๊ก
อืม
แต่ถ้ามึงมาเจอศรีธนญชัยของประเทศไทยมึงจะหนาว <laughs> รู้หมด อะไรหมด
คือที่เราพูดเนี่ยนะครับไม่ได้ว่านะเดี๋ยวเขาแจกขึ้นมาแล้วเราไม่ไปเอาไม่ได้นะมันก็ภาษีมันก็เงินผมเหมือนกันน่ะ
บางคนเขา สกัดกั้นเขา ไม่เอาแล้วกูเบื่อมึงแล้วอะไรมึงแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะเราไม่เอาเดี๋ยวมีคนเอาเดี๋ยวมีคนรอไอ้เงินส่วนพวกนี้ได้ไหมมันไม่ได้เข้าคลังอ่ะ
ไอ้ลูกค้าที่มาซื้อมะนาวผมอะไรผม
ครับ
เขาบอกสิ้นหวังกันรัฐบาลชุดนี้แล้ว
ครับ
แล้วเที่ยวหน้าก็อย่าไปเลือกตั้งมันด้วยเขาพูดอย่างนี้เลย
โอ้ย คือเขาพูดกันอย่างนี้ทั้งประเทศแหละเราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันคือมันอะไรมันก็เกิดได้แหมถ้าเขาทำสำเร็จทำให้เศรษฐกิจดีผมก็ไปเลือกเขาอยู่ดีแหละ
เขาพูดอย่างนี้เลย นะ เหมือน เรือมันจมน้ำแล้วเมื่อก่อนเนี่ยกู้ได้ไอ้นี่เขาบอกปล่อยให้แม่งจมไปเลย
ฮะ เออ คือยิ่งพูดยิ่งเสียอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์เราก็ฟังไอ้คนมันมาพูดนะ
ใช่ฮะประมาณนั้น แต่ก็ฟังหูไว้หูอะ
ฟังหูไว้หูเราไม่รู้เขาเกิดทำให้เศรษฐกิจดีได้จริงอาจจะจริงก็ได้
ครับ โอ้จริงได้ไงปีกว่าแล้วครับ
แล้ว เขาบอกว่า
<laughs> ถ้าเป็นคนเราเนี่ยถ้าเป็นพระก็ไม่ได้บิณฑบาตอ่ะ
เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีผลงาน
อืม
ไอ้พรรคประชาชนที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่มีผลงาน
อืม อืม
รอดูผลงานแต่ผมดูมาปีแล้วก็ไม่มีผลงานเหมือนกัน <laughs> ไม่ก็บอกมันไม่มีประสบการณ์ไอ้พวกมีประสบการณ์ปีนึงก็ยังไม่มีอะไรเลยอันนี้ก็ได้แต่นินทาแซวแซวแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาทำสำเร็จมีทำให้ประเทศมีเงินใช้ตบมาปั๊บกระเป๋าตังค์เต็มหมด
ครับ อืม สุด
ยังไง3 ปีนี้ผมก็ต้องเลือกเขา
บางสิ่งบางอย่างอ่ะต้องให้เขาลองบ้างอะไรบ้างและอย่างเด็กรุ่นใหม่นะ
ครับ อืม
เขามีความคิดก้าวไกลที่เทคโนโลยีเอ่ยอะไรเอ่ย
อืมอืม
คน
อืม
คนเก่าๆมันนั่งพิมพ์คอมนี้ติ๊ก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  มันได้ไหม
แล้วอาจารย์จะไม่ให้พิมพ์คอมแล้วพิมพ์อะไรแล้วรุ่นใหม่มันก็ยังต้องพิมพ์อยู่
ครับ
คอมยังต้องใช้อยู่
ไม่แต่มันไม่ไว แต่รุ่นใหม่นี่หลับตาเลยปุ๊บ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 เนี่ย
อ๋อ โอ้ อืม
มันมีการก้าวกระโดดผิดกัน
ไม่ใช่ไม่ไวแต่แป้นพิมพ์มันอาจจะเสีย
อะไร <laughs> ไอ้นี่เปรียบเปยให้ฟังอะไรให้ฟัง
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับเพราะฉะนั้นมันก็เอาละเราไม่ว่าใครนะอาจารย์เนาะเราหมายถึงว่าเขาอาจจะดีก็ได้แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเขาพูดกันอย่างนี้
นะ นะฮะ
เราก็มาสะท้อนให้เห็นใช่ไหมก็เราเป็นประชาชนเอาภาษีเราไปเป็นเงินเดือนไม่สะท้อนได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องสะท้อนเห็นว่าเขาพูดอะไรกันมั่งท่านไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่เชื่อด้วยเพราะฉะนั้นเชื่อว่าท่านจะทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้นได้ไม่งั้นท่านไม่ไปรวมตัวท่านอยากจะเป็นรัฐบาลอยากจะแก้ปัญหา
โอ้โห เอาอย่างเงี้ยนะฮะลุงเกษตร
เออ เออ ครับ
ใครไม่รู้หรอกหนึ่ง
อืม
ผมเป็นคนขับรถเนี่ย
ครับ
ให้ผู้บริหาร
ครับ
นะฮะ ของปตท.4 ปี
ครับ
นะฮะของ ของญี่ปุ่น4 ปี นะแล้วก็ของการบินไทย4 ปี นะแล้วก็กระทรวงยุติธรรม4 ปี
ครับ
เวลาผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกันเพราะว่าผมเป็นคนขับรถเกรด A
อืม
นะใน
เกรดเอคนขับรถยังมีเกรดอีกแล้วครับอาจารย์
เกรด A มีเกรด A เกรด B เกรด C มีขอยืมตัวกันด้วย
อืม นั่นแหละ
อย่างสมมติว่าผมขับรถในกอท่านในกอ
อืม
ในขอ
ครับ
แต่ในขอขอตัวในกอขับรถ
อืมครับ
เพราะว่าไอ้นี่มันแน่นอน
ขอบดี
เนาะขับดีอะไรดี
ซื่อสัตย์ นะไม่หลับในรถ
นะ ใช่
เนี่ย
แล้วถ้าประเทศไทยทำอย่างนี้นะฮะ
อืม
ญี่ปุ่นเขาเนี่ย วันจันทร์เนี่ยเขาต้องมาสรุปงาน
อืม
วันศุกร์จ่ายงาน
ครับ
เขาต้องคุยกันหัวหน้าแผนกมาเลยทุกคนมา
ครับผมครับ
ถ้าประเทศไทยถ้ามีรัฐมนตรีอ้าวผมจ่ายงานให้คุณไปแล้วนะอะไรนะไอ้นี่ ไม่อยู่ ไม่ติดโต๊ะไม่เข้าทำเนียบ
ไปตีกอล์ฟไปตีกอล์ฟเพราะมันต้องแข่ง
เหมือน
กับผู้ใหญ่
โรงเรียนน่ะผอ.ไม่อยู่อ่ะ
อืม
ครูก็ไม่เข้าสอน
ไม่เข้าสอน
อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ชอบไปเลย
อันนี้เห็นชัดเลยที่ผมเปรียบเปยให้ฟังอ่ะ
<laughs> ผม ไม่ต้องทำงาน
แต่ ทำไมญี่ปุ่นเขาเจริญกว่าเราเยอะ
อืม
กระทั่งที่เขามีปัญหาไอ้สึนามิเอ่ยพื้นที่เอ่ยอะไรเอ่ยแม้กระทั่งพายุ
อืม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 
นะ
ครับผมครับ
เขามีการวางแผนและป้องกันหมด
มีวินัย
ใช่
ทำสั่งแล้วต้องทำไม่ทำไม่ได้
ผมมีนายญี่ปุ่นอยู่เขาบอกว่ากระเป๋าอะตั้งทิ้งไว้
อืม
ขึ้นรถไฟล่มวางทิ้งไว้ไม่มีหาย
อืมเพราะวินัยไม่ใช่ของของเราเราห้ามแตะ
เขา ใช่ ใช่ใช่
เพราะมันเชื่ออย่างนั้นอยู่ในใจใช่ไหมครับ
ถูกต้อง แล้ววันนี้เขากลับบ้านรถติดหรืออะไรเนี่ย
ครับ
รุ่งอีกวันเนี่ยเขาทำงานชดเชยในตัว
เขารู้ว่าเขาทำงานไม่ครบตามเงินเดือนที่เขาได้เขา
เพราะผม เนี่ย
เออ
ผมอยากจะพูดจริงๆว่ามันมีผู้สื่อข่าวอันไหนมั่งที่ทำไปบ้างว่า
อืม อืม
คุณลองทำแผนแบบญี่ปุ่นนี่อ้าววันจันทร์เนี่ยจ่ายงาน
อืม
วันศุกร์สรุปงาน
อืม
อ้าวผมให้คุณไปกระทรวงเกษตรไปทำอะไรการท่องเที่ยวไปทำอะไรกระทรวงพาณิชย์ไปทำอะไรทำอะไรเนี่ยแล้วก็เอาแผนมาส่งผม
อืม อืม
นะ แล้วก็มาสรุปให้ผม
เห็นไหม เห็นไหม
นะ
คนคิดอย่างนี้มันก็มีอ่ะท่านผู้ชมครับมีเยอะแล้วก็เขาคิดได้แต่คนที่ได้เข้าไปทำงานจริงอ่ะไม่ได้คิดอย่างนี้พอเข้าไปทำงานจริงมันก็มีความหรูหรามีอะไรของเขานะทั้งที่เป็นภาษีของพวกเราแท้ๆเราถึงต้องพูดไงจะมาโกรธเราก็ไม่ได้ว่าวิจารณ์ด่าเราไม่ได้ว่าแต่เราอยากให้คนมีความคิดแบบนี้มั่งใช่ไหมหรือไม่งั้นก็ลูกข้าราชการมันก็
ไม่ เอาสสนะสสหรืออะไรที่เข้าไปสภา
ไม่ทำอ่ะ อืม
ถามว่าเดือนคุณไม่เข้าสภาแล้วเงินเดือนคุณรับเต็มๆอ่ะ
โอ้โหแสนกว่าบาท
แล้วคุณไม่ได้ทำงานอ่ะ
มีค่าอาหารกินอีกวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยบาท
มันไม่ใช่แสนกว่าบาทนะครับรถนำขบวน
โอ้
คนขับรถ
ผู้ช่วยอีก
ใช่
ผู้ช่วยของสส
รถนำขบวนรถตามขบวนอะไรโอ้โหประเทศไทย ค่าใช้จ่าย
มันเขาถึงบอกมันจะมีกลุ่มคนที่จะเข้าไปรื้อไงไปรื้อแล้วก็ไปทำให้มันถูกต้องให้มันพอดีพอดีงั้นบำนาญ
เราไปพูดในสภากันเลยไหม
มันเราไปพูดในบ้านเราดีกว่า เรามันชาวบ้านท่านผู้ชมที่บ้านนี่ไม่ได้ไปว่าใครเขานะเราคุยกันแบบบ้านๆ
แต่เรานึกถึงสภาพด้วยความประสบการณ์ของผมจริงๆว่าเฮ้ย ผมก็เคยทำอยู่กระทรวงยุติธรรมมา4 ปีนะมีรถนำขบวนมีไปนู่นไปนี่เพราะขับระดับนายอ่ะผู้พิพากษา
ครับ
หรืออะไรเงี้ย
ครับ
มันก็คล่องตัวแต่คล่องตัวในที่นี้ มอไซค์นำ
อืม
ผมขับ
ครับ
ค่าน้ำมันรถตามเผื่อรถคันนี้เสีย
ครับ
เนี่ย
มันฟุ่มเฟือยกันเยอะเพราะฉะนั้นตอนต่อไปนะครับเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ความฟุ่มเฟือยในการนำภาษีของเรานี่ไปใช้ในความเห็นของเราสองคนนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันตัดความฟุ่มเฟือยออกได้อะไรมั่งที่เราเห็นว่ามันฟุ่มเฟือยมันอาจจะไม่ฟุ่มเฟือยจริงก็ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมมองแต่เราสองคนมองอย่างหนึ่งที่จะเล่าให้ฟัง
เอาให้คำพูดของผมไปคิดวิเคราะห์
ว่าเราจะปรับปรุงแก้ไขอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ฮะ
เป็นการเตือนสนุกสนุกท่านผู้ชมอย่าคิดมาก
จะทำ ติวติวติว
ติวติวครับโอเคครับงั้นเราไว้คุยกันติวกันต่อไปในตอนต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม